คนออกจากบ้านไม่ได้เพราะเขากลัว ว่าออกไปแล้วเดี๋ยวทรัพย์สินหายก็แปลว่าห่วย
อืม อ่าฮะ
ไม่ทำให้เขาอุ่นใจว่าออกไปแล้วบ้านไม่มีปัญหา
เออ ครับ
นะไม่ใช่ออกไปแล้วก็โจรขโมยตามหลังมา
อืม
คือหน่วยงานรัฐเป็นหน่วยงานบริการกินภาษีอะ
ใช่ อืม
ยังไงก็ไปปฏิเสธหรือโบยอย่างนี้มันก็ไม่ดี
อืม
แล้วคนที่พูดนี่เป็นระดับผู้ใหญ่ด้วย
ครับ
เรา
อืม
ดูเรื่องพวกนี้ มันกลายเป็นไปโทษดินฟ้าอากาศเอ่ยไปโทษ
อืม
คนอื่นเอ่ยเนี่ยมันก็ไม่ดูไม่ค่อย smart เท่าไหร่นะ
อืม
ครับ
คือเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แล้วเราพิสูจน์ง่ายๆนะพิสูจน์ง่ายๆท่านผู้ฟังฟังอยู่เนี่ย ตอนเกิดเหตุเนี่ยถ้าบอกว่ามันมาเร็วมาแรงมาฉุกเฉินเนี่ย ประชาชนที่พวกอยู่นอกพื้นที่อย่างเราเนี่ย
ครับ
เรารู้ได้ยังไง
อ่า
เรารู้ได้ไงแม่สายท่วมครึ่งตึกแล้ว
ครับ
เรารู้ได้ไงว่าน้ำบ่าเข้ามาเข้าเมืองแล้ว
อืม
นะ
อืม
วัดอะไรนะวัด
อืม
ล่องอะไร วัด
ลองเสือเต้น
ล่องเสือเต้น
ครับ
ไม่เคยท่วมมา
อืม
30-40 ปีวันนี้ได้เห็น
อืม
ก็แปลว่าอะไรครับแปลว่า
อืม
มีสื่อของรัฐบอกหรือว่ามีสื่อของเอกชนบอก
ครับ อืม
เห็นไหมครับ
อืม
ทำไมเราเห็นสื่อของเอกชนหรือสื่อเขาเรียกว่าเป็นส่วนตัวก็เรียก
อ่าฮะ ครับ
personal
ครับเออ
channel เนี่ย เขาเร็วเขาบอกได้เขาทำได้
ใช่ ใช่
แต่สื่อของหน่วยงานในพื้นที่เราเคยเห็นไหม
อืม อืม
ไม่เคยเห็น เราเห็นข่าวจากอีจันเงี้ยเร็ว
ครับ
อย่างเงี้ยทำไมเพจพวกนี้เขาเร็วอะครับ
อืม
เขาทำได้อย่างมีประสิทธิภาพเขามีเจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่นที่ไหนอะอีจันเท่าที่ผมรู้จักเนี่ยเขาอยู่ส่วนกลางหมดอะ
อืม อืม ครับ
อืม
เขาก็เชื่อมกับคนในพื้นที่
แต่เขามีประสิทธิภาพ
อ่าฮะ
เขาเชื่อมได้แล้วก็ออกมาสื่อได้ทันทีเขามีคลิปทุก5
ครับ อืม
นาทีเลย
อืม
อัปเดตขนาดนี้ก็เลยสงสัยว่าสื่อของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานสื่อไปไหนหมด
อืม ครับ อืม
ทำไม่เป็นเหรอหรือว่าทำไม่ได้หรือว่าข้อจำกัดระเบียบนู่นนี่นั่นอีกก็แปลว่า
อืม
ก็ปัญหาเรื่อง หน่วยงานรัฐ ยังไงมาถึงวันนี้ไม่ว่าจะเป็น
อืม
บริหารโดย คนที่มาจากราชการก็ดีหรือมาจากเอกชนไม่ต่างกันเลยนะ
อืม
อืม
เวลามันเกิดภัยพิบัติแล้วเราไม่มีโอกาสได้รับการแจ้งเตือนหรือการบอกการข่าวข้อมูลข่าวสารเนี่ย
ข้อมูลข่าวสารอ่าฮะ ครับ
จากสื่อของรัฐบ้างเลยเหรอ
อืม
ผมก็แปลกใจนะพี่บุ้ยอาจารย์
ทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่เรามีประชาสัมพันธ์จังหวัดกระจายอยู่ทั่วประเทศ
อาจารย์ผมก็เข้าใจไหมพี่บุ้ยผมเข้าใจไหมว่าเฮ้ยถ้าวันนี้มันเปรี้ยงป้างคนของรัฐทำงานเร็วสื่อออกมาเร็วเนี่ยผมคิดว่ามันช่วยทำให้คนจากส่วนอื่นเข้าไปช่วยได้เร็ว
อ่า ครับ อืม อืม
อืม
ครับ